สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ชาลีอยู่ที่จังหวัดยโสธรแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นะครับพี่ชาลีเพิ่งไปเที่ยวที่พระธาตุก่องข้าวน้อยมาครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมครับ เรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นตำนานเล่าขานกัน มาแต่โบราณโบราณนะครับ วันนี้นะครับพี่ชาลีเดินทางมาถึงก็ในช่วงเย็นแล้วครับ เพื่อนๆนะครับในจังหวัดยโสธรก็แนะนำให้มาพักในสถานที่พักแห่งหนึ่งนะครับ สถานที่ที่นี่นะครับก็คือลีลาวดีรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับในบรรยากาศของรีสอร์ทลีลาวดี จะมีดอกลีลาวดีเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมนะครับ ว่าภายในบรรยากาศลีลาวดีรีสอร์ทของจังหวัดยโสธรนี่เป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือบรรยากาศของลีลาวดีรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับที่นั่งข้างๆพี่ชาลีนะครับก็คือพี่สำรวยนะครับพี่สำรวยจะเป็นผู้บริหารลีลาวดีรีสอร์ทครับพี่สำรวยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่สำรวยครับเรียนถามหน่อยว่า เอ่อเหตุจูงใจหรือว่าความเป็นมาเป็นไปของลีลาวดีเนี่ยมันมาจากไหนฮะ
ค่ะ ก็ด้วยความที่เราเป็นข้าราชการทั้ง สอง คนเนาะ ทั้งแฟนทั้งตัวเองด้วยทำงานก็เหนื่อย
เดี๋ยวสองคน เนี่ยพี่สำรวยเป็นเป็นพยาบาลน่ะผมรู้แล้ว
อ่า <chuckles> เป็นพยาบาลค่ะแฟนเป็นตำรวจค่ะ <chuckles>
แล้วแฟนพี่ล่ะ ตำรวจ แต่จริงๆแล้วที่ผมได้ข่าวมาไม่ใช่ตำรวจธรรมดานะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตำรวจลูกเทวดา
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ทำงานอดิเรกร้องเพลง <chuckles>
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ <chuckles>
ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับลูกเทวดาอะไรเนี่ยครับคือเพลงเพลงนี้แหละ
ค่ะ
นี่แหละครับเจ้าของบทเพลงนี้แหละครับคือแฟนพี่สำรวยอ่ะทีนี้เรามาเข้ากันที่ลีลาวดีก่อน
<chuckles> ค่ะ ค่ะก็
เนื่องจากอะไรเอ่ย
ก็ได้เดินทางบ่อยบ้าง ก็ได้ไปพักตรงนั้นตรงนี้ resort สวย ๆ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนาะ ก็ ก็เลยนึกอยากมีเป็นของตัวเองบ้าง
อ๋อเรื่องของเรื่องก็คือเที่ยวว่างั้นเถอะ
ค่ะ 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 <chuckles> ที่จังหวัดยโสก็ยังไม่
อ๋อ พักร้อน
ยัง ยังไม่มีเป็นของตัวเอง
อืมแล้วที่ที่เนี่ยที่ของใครที่ของเรา
ของเราเองค่ะ
โอ้สบายเลย
ค่ะ พอดีมีที่
เลยปลูกรีสอร์ทเลย
ค่ะ
อืมเมื่อตอนเมื่อตอนเช้านะผมไปเที่ยวพระธาตุก่องข้าวน้อยอ่าที่เขามีตำนานว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปถ่ายทำสารคดีมาทีนี้โอ้โหพอตกเย็นแล้วเราจะไปนอนไหนดีเพื่อนเขาบอกให้มาที่นี่เลยต้องให้เครดิตเพื่อนผมนะอือแต่มาพอมาถึงแล้ว
<chuckles> ค่ะลีลาวดีรีสอร์ท <chuckles>
ที่นี่โอเคประทับใจมากใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อเหตุผลที่มาตั้งชื่อลีลาวดีรีสอร์ทคือ
อ่า มันเป็นชื่อของดอกไม้ที่สวย แล้วก็ อ่า มีความหมาย
อ๋อ
ค่ะ คือฟังแล้วดูแบบสบาย ๆ แล้วก็สดชื่น
อืมคือคำว่าลีลาวดีเนี่ยผมว่ามันมันอิงไปในทางคำจำกัดความว่ามันอิงไปในทางสุภาพ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมสะอาดใช่ไหมก็เลยมาเป็นลีลาวดีรีสอร์ท
ค่ะ ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วชื่อลีลาวดีรีสอร์ทนะพี่มันมีหลายจังหวัด
ค่ะ
แต่ใครจะมาทำคำว่าลีลาวดีรีสอร์ทเนี่ยถ้าทำแบบแห้งแล้งแบบไม่สวยงามเนี่ยผมว่าไม่เข้านะ
ค่ะ ค่ะ
อืมของเรานี่โอเคเลยผมว่า
ของเราก็โอเคค่ะ
โอเคห้องหับของเรานี่กว้างขวางแถมมีเตียงเสริมให้ด้วย
ค่ะ ค่ะมีค่ะ
โอ้โห ทีนี้แอร์นี่เย็นเฉียบ เย็นเป็นหนาว
<chuckles> ค่ะ
โอเคอย่างนั้นก็คงจะรบกวน คุณพี่สำรวยเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาทางจังหวัดยโสธรนะครับพี่ชลีแนะนำเลยครับแวะมาพักที่นี่นะครับลีลาวดีรีสอร์ทนะครับแล้วก็พี่สำรวยหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับยิ้มอย่างเดียวโอ้โหสบายมากหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับท่านผู้ชมครับย่อโลกให้แคบลงนะครับในมือของท่านกับรายการทีวีไทยไกด์ สวัสดีครับ